สบทวาจาเสภาดังคำกลอนพร้อมเสียงสละลงทุกตอนเสียงสละลงทุกตอน จะนั่งน้องดังปราสาทเด็กแนว10ร้อยพันแปดทฤษฎีนำมาซ่อนใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้สเต็ป1 2มาที่ห้องแนะแนว
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการห้องแนะแนวกันอีกเช่นเคยค่ะ ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ เวลาดีๆแบบนี้บ่าย2โมงครึ่งถึงบ่าย3โมงทางช่อง TNN 2 ค่ะ รายการสาระดีๆ ที่จะนำแนวความคิดจากรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จในหลากหลายอาชีพมาเป็นแนวทางให้กับน้องๆได้ค้นพบตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะว่าท้ายรายการเรามีคำถามมาให้ร่วมสนุกชิงของรางวัลกันด้วยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างรายการกันก่อนดีกว่าค่ะ
รายการห้องแนะแนวในวันนี้ พบกับคุณขจรพีรกิจ ผู้เชี่ยวชาญด้านโปรแกรม Adobe 1 ใน 200 คนของโลก พบกับเขาได้ในช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ แล้วในช่วงที่ 2 พบกับน้องคนเก่งเรื่องแอนิเมชันคนไทยคนแรกที่คว้ารางวัลแอนิเมชันยอดเยี่ยมจากประเทศญี่ปุ่น ในช่วงเด็กมีแนว ต่อที่ช่วงทัศนศึกษา เราจะพาไปชมพิพิธภัณฑ์การเกษตร เฉลิมพระเกียรติจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปติดตามชมกันครับ
ต่อจากเมื่อวานในช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูกันต่อว่าคุณขจรพีรกิจเนี่ยมีแรงบันดาลใจอะไรบ้าง และกว่าที่เขาจะมาเป็นนักพัฒนาโปรแกรมของ Adobe เนี่ยเขาต้องผ่านอุปสรรคอะไรมาบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ กับช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่
ช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่
นักพัฒนาซอฟต์แวร์ไทยนะฮะ สามารถไปไกล ข้างนอกโลกได้เลย แต่ขาดตรงที่ว่า คนในบ้านเราเองเนี่ยไม่มีวิสัยทัศน์ที่จะใช้งานนักพัฒนาของเรา
ครับ
เราสามารถทำแอปพลิเคชันได้ หลาย ๆ อย่าง เรามีความสามารถหลาย ๆ อย่าง แต่เราจะเจออย่างหนึ่งคือผู้ใหญ่เนี่ยไม่เชื่อ แล้วผู้ใหญ่เองนั่นแหละ ไม่รู้ว่างานจริง ๆ เป็นอย่างไร เขามักจะอ้างว่าไอ้เนี้ยทำไม่ได้ไอ้เนี้ยต้องทำอย่างนี้นะ โดยเอาตัวเองเนี่ยที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยไปบอกกับคนที่เขาทำเนี่ย
อืม
ให้เขาทำแบบนั้น
ครับก็จากทางด้านศิลปะก็มากลายเป็น
ฮะก็ตอนนั้นยังเรียนด้วย
นักข่าว นักข่าว เรียนด้วยยังเรียนเก่งมากเลยนะครับ
พี่เรียนด้วยนะฮะแล้ว ก็ตอนทุกวันเนี่ยทุกวันผมจะต้องเขียนข่าว มาลงที่หนังสือเนี่ยแล้วก็ไปตระเวนทำข่าวอะไรเงี้ยพูดง่ายๆพอขึ้นปี3ปี4เนี่ยผมทำงานแล้ว ทำงานมาแล้วหลังจากนั้นก็มาช่วงทำงานนี่แหละครับ
ครับ
ก็มาทำหนังสือ Auto Racing มีรุ่น มีคนคนหนึ่งเขามาชวน ทำบริษัทโฆษณาก่อน ผมตอนนั้นเรียนอยู่นะทั้งหมดที่พูดนี่คือเรียนอยู่
เรียนหมดเลยนะครับ
ยังเรียนอยู่ เพราะว่าแล้วก็ทำบริษัทโฆษณาชื่อว่า Pre-Production นะแล้วก็รับจ้างทำ artwork หนังสือรถยนต์เล่มหนึ่ง
อืม
ชื่อว่าหนังสือ Racing and Rally นะเสร็จแล้ว หนังสือเล่มนี้ทำโดยคุณพงศักดิ์ ติเสียเดช แชร์ซึ่งตอนหลังมีแชร์ชาร์เตอร์ ก็คือหมายถึงว่าเขาทำเอาหนังสือเนี่ยมาให้จ้างให้เราทำ
อืม
ผลสุดท้ายทำได้เล่มเดียว ก็โดนคดีแชร์ชาร์เตอร์
อ๋อใช่ครับ
ทำให้ หนังสือคนที่เราไม่ได้ตังค์จากค่าทำ artwork ไง
อืม
เราก็เลยคิดว่าเอ้ยเราทำหนังสือให้เขาเนี่ยเราก็ทำเองได้นะ ก็เพราะว่าเรารับจ้างหนังสือเข้ามาแล้วก็เลยทำแล้วก็เลยบอกพี่คนที่เป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยเราทำเองเลย ชื่อว่าหนังสือ Auto Racing ซึ่ง Auto Racing ทุกวันนี้ยังมีอยู่นะแต่ไม่ได้ออกเป็นเล่มแล้วก็เน้นทางเรื่องการทำแรลลี่นั่นแหละก็เป็นที่มาว่าระหว่างที่เรียนเนี่ยผมทำแบบนี้
อืม
เป็นนักข่าวแบบนี้ขึ้นมาครับ
ครับ แล้วปัจจัยที่ต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนี่ก็คือว่าเพื่อหารายได้มา
หารายได้ด้วยแล้วสนุกด้วยแล้วจริงๆแล้วสิ่งที่ผมรู้มาถึงทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะจากประสบการณ์ตรงนั้น
ครับ
เพราะว่าต้องเข้าใจว่า ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้แอนตี้ระบบการศึกษา
อืม
นะแต่ต้องเข้าใจว่าเราต้องเข้าใจว่าในบางสาขาวิชาชีพเนี่ย ในหลักสูตรการศึกษาเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้เรามีความรู้ได้
อืม
แต่อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยเราไม่สามารถที่จะสตาร์ฟความรู้ในหลักสูตรนั้นได้มันต้องเปลี่ยนไปเรื่อย
อืม ครับ
ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าสิ่งที่ผมได้จากไอ้การที่ทำ artwork หนังสือเนี่ยมันเรียนรู้จากข้างนอกเนี่ย
อืม
มันทำให้เราสามารถรู้งานจริงๆในการทำงานได้
ครับ แล้วอยากถามคุณขจรว่า ตั้งแต่ทำงานมานะครับแล้วมันมีความประโยงใยกับ ซอฟต์แวร์ Adobe ได้ยังไงครับ
ก็พอหลังจากที่ผมมา ทำบริษัท หลังจากแล้วพอผมจบปุ๊บเนี่ยก็เลยตั้งบริษัทเอง
ครับ ครับ
แล้วก็ล้มไปเป็นท่าเลยเพราะว่า
โอ้ย
ผมทำโฆษณา
อ๋อ
แล้วลูกค้าผมบ้านจัดสรรทั้งนั้นเลย คือพอธุรกิจบ้านจัดสรรล้มเนี่ยทำให้ผมเนี่ย
ล้ม
โฆษณาที่ลงก็ล้มไปด้วย
อืม
บริษัทหลายๆลูกค้าหลายๆเจ้านี้ก็ล้มหมดก็เลยผมก็เลยเลิก ก็เลยกลับไปอยู่ที่สิงห์บุรีพักหนึ่ง ก็กลับไปแล้วก็สุดท้าย ก็สู้ไม่ได้เพราะว่าวิถีเราไม่ใช่กลับไปอยู่สิงห์บุรีไปทำโรงพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โดนน้ำท่วม2
อืม
ปีซ้อน
ครับ
นะก็เลยย้อนกลับมากรุงเทพใหม่คราวนี้ก็เริ่มต้นผมมาได้ผู้มีอุปการะคุณคนหนึ่ง
ครับ
ก็คือบริษัท Macintosh Center ที่ทำตัวแทน ขายคอมพิวเตอร์ Macintosh ก่อนหน้านี้นะก่อนที่
อืม ก่อนหน้านี้นะครับก่
จะมี Apple Thailand
อนมานี่นะครับ
ตอนเมื่อก่อนเนี่ยมันตอนนั้น
Macintosh
Apple จะมีคนทำงานอยู่คนเดียวนะตัวแทนของ Apple ในประเทศไทยมีคนเดียวคือคุณภาคภูมิ
อืม
ตอนนั้นมีคนเดียวนั่นแหละผมทำยุคนั้น แล้วก็ มาช่วยเวลามีงาน Apple ทีไรเนี่ยผมก็จะไปพูดหลังจากนั้นพอเริ่มอยู่ตรงนี้มันมี connection เข้ามาแล้ว connection เข้ามาก็คือมีบริษัทหนึ่งที่เป็นจะเปิดตลาดทางด้าน Adobe แล้วก็เปิดตลาดทางด้าน Wacom Wacom ก็คือไอ้แท็บเล็ต
อืม
เขาก็เลยมาก็มาคุยกับผมว่า ผมเนี่ยสามารถช่วย present สินค้าเขาได้ไหม
อืม
หลังจากที่ผมเคยพูดของ Apple คือพูดโปรแกรมพวก Color Sync พวกอะไรต่างๆเนี่ยก็มาผมก็โอเคไม่มีปัญหาก็แรกๆก็เริ่มจากการแปล
ครับ
แปลจาก คนที่ present
ครับ
แต่ถ้าจำได้ตอนแรกผมพูดว่าผมตกภาษาอังกฤษ จำได้ไหมผมบอกผมตกภาษาอังกฤษแล้วทำไมวันนั้นเนี่ยผมอาสาแปล
ครับครับใช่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 
ผมก็เลยบอกว่าผมมีความรู้สึกว่าผมตอนนั้นภาษาอังกฤษผมก็ไม่ดี
อืม
ยังไม่ดีวันนี้ก็ยังไม่ดีแต่ผมฟังรู้เรื่อง
ครับ
นะเพียงแต่ว่าเวลาผมพูดเนี่ย ผมอาจจะพูดนึกศัพท์ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าเราที่ความที่เราไม่เก่งขนาดที่เรียนมาแบบนั้น ที่ผมทำแบบนั้นเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ผมจะแปลในสิ่งที่ผมรู้เรื่องเนี่ยถึงแม้เขาพูดคนละอย่างกันผมก็สามารถแปลได้
อืม
คือเป็นเรื่องที่ผมรู้เรื่องไงฮะอย่างเช่นพอพูดถึงเรื่องการวาดรูปเนี่ยผมรู้แล้ว ถ้าเกิดเป็นวิทยากรของฝรั่งเขาพูดยังไงเนี่ยเราเห็นเขาทำแล้วเนี่ยเราก็สามารถพูดได้ละ
อืม
ดังนั้นเริ่มต้นแบบนั้นมาไต่เต้ามาผมแปลไปคนที่ผมแปลให้เขาก็ชอบใจนะเขาว่าคนที่ผมแปลให้เนี่ยเขารู้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย คือคนไทยนี่แหละเขาฟังเขาก็เลยว่าขจรนี่คงเข้าใจคงรู้เรื่องนี้ดีตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยกลายเป็นคนแปลโปรแกรมให้กับ Adobe
น้องๆ คงจะได้ทราบหลักในการดำเนินชีวิตของคุณขจรพีรกิจกันไปแล้วนะคะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาดูการทำงานของคุณขจรกันต่อ รวมไปถึงจุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณขจรจะเป็นอย่างไรนั้น ต้องรอชมในสัปดาห์หน้าค่ะ ส่วนในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปพักโฆษณากันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ 0811372303 หรือ www.facebook.com/ห้องแนะแนว.tv ครับ
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
หลายคนคงเคยมีคำถาม เพราะอะไรเราถึงแบ่งปัน เพราะเราอยากให้ความช่วยเหลือ เพราะคำพูดคมๆ เพราะความคิดดีๆ เพราะเรื่องราวสนุกๆ หรืออาจเพราะ ความประทับใจ มีหลายเหตุผลที่ทำให้เราแบ่งปัน มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
ต่อจากเมื่อวานในช่วงเด็กมีแนวค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาไปดูแรงบันดาลใจรวมถึงเป้าหมายชีวิตของน้องสัญชัย ที่ไปสร้างชื่อแอนิเมชันที่ประเทศญี่ปุ่นกันต่อค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ กับช่วงเด็กมีแนว
ช่วงเด็กมีแนว
ส่วนใหญ่เวลาผมคิดงานอะไรพวกนี้ก็จะ ก็มีหลายแบบนะบางทีก็นั่งนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็คิดไปเรื่อยบางทีก็นอนอยู่กับที่แล้วก็คิดไปแบบอยู่นิ่งๆแล้วก็คิดไปแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญก็คืออินเทอร์เน็ตครับว่ามันจะเป็นแหล่งที่แบบเราได้แบบไอเดียอะไรเยอะมากแล้วก็เห็นสไตล์เห็นเอาภาพมาเป็น reference อะไรต่างๆครับก็นั่งท่องอินเทอร์เน็ตไปเรื่อยครับตรงไหนแบบน่าสนใจเราก็เก็บมาเก็บมาเก็บมาครับมันเป็น reference ให้งานของเราเลยครับ ผมคิดว่าจุดเด่นจุดด้อยหรือว่าสิ่งที่แตกต่างกันของชาวไทยกับชาวต่างชาติเนี่ย จากที่ผมไปญี่ปุ่นมาแล้วก็ไปเห็นการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยเขาเนี่ยเฮ้ยมันต่างจากบ้านเราจังคือเราเรียนหลายวิชามากแล้วมีวิชานี้ก็โปรเจกต์วิชานี้ก็งานวิชานี้ก็โปรเจกต์สรุปคือเราเป็นหลายอย่างมากแต่เราแบบไม่ถึงที่สุดสักอย่างเลย คือทำแอนิเมชันเรื่องนึงครับคือเขามี4ปี2ปีแรกเนี่ยเขาจะเรียนทฤษฎี แล้วอีก2ปีที่เหลือเนี่ยให้สร้างผลงานชิ้นหนึ่งครับแล้วผลงานของเขาเนี่ยก็คือจะแบบ เรียกว่าเก็บทุกเม็ดนะครับคือแบบเนียบมากครับผลงานเขาจะดีมากแต่ถ้าแบบบ้านเราในสไตล์ของบ้านเราก็อาจจะเป็นแค่แบบว่า อีก3วันส่งครับแล้วเราก็มานั่งปั่นกันครับผลงานก็คือเสร็จครับแต่ว่า ไม่สมบูรณ์แบบอะไรประมาณนี้ครับ ไอ้เทคโนโลยีทุกวันเนี่ยมันก็ก้าวไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเราก็ยิ่งทำได้สวยขึ้นเราทำนิดเดียวเราไม่ต้องใช้ความพยายามเยอะก็สวยแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าความคิดไอเดียเนี่ยครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่ามันจะเป็นทำให้เป็นสิ่งที่ทำให้งานเราเด่นตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีแบบปัญหาอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยครับเครื่องมือใช้นู่นไม่เป็นทำนี่ไม่เป็นการ์ตูนเนี่ยมันพูดได้มันแบบขยับปากได้เนี่ยครับคือผมหาไปประมาณวันเป็นวันๆเลยครับเพื่อจะให้มันขยับปากได้นิดนึงครับ เพราะว่าแบบโอ้โหเจอปัญหาเยอะแยะมากมายพอระยะที่2เนี่ยมันเริ่มแบบว่าเหมือนกับเริ่มอยู่ตัวแล้วครับ หาอะไรที่มัน advance ขึ้นแล้วเทคนิคอะไรที่ advance ทำฝนตกฟ้าผ่าอะไรต่ออะไร ครับแล้วพอขั้นต่อไปก็คือเป็นเหมือนกับว่าเราก็เริ่มแบบมีภูมิเยอะประมาณนึงแล้วก็จะเป็นลักษณะว่าเหมือนกับ ฝน หาเทคนิคที่บางทีที่เราทำแบบนี้เราทำไปแล้วแต่ว่าเราจะมีวิธีอื่นไหมที่ทำแล้วดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับเริ่มต้นเนี่ยเราต้องคิดว่าเราชอบด้านนี้จริงหรือเปล่าเราอยากทำแอนิเมชันเราชอบแค่เราดูแล้วเห็นว่ามันสวยหรือเปล่าหรือว่าถ้ามาทำแล้วเราอาจจะแบบมันยากจังคือเราจะทำแอนิเมชันสั้นๆสักนิดนึงเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างมากครับถ้าคนที่จะทำแอนิเมชันต้องอดทนครับ ครับแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญคือเราต้องมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยครับ
หากเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจทำในสิ่งที่ชอบอย่างจริงๆจังพี่ฟางเชื่อว่าจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ 0811372303 หรือ www.facebook.com/ห้องแนะแนว.tv ครับ
ใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้ step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
หลายคนคงเคยมีคำถาม เพราะอะไรเราถึงแบ่งปัน เพราะเราอยากให้ความช่วยเหลือ เพราะคำพูดคมๆ เพราะความคิดดีๆ เพราะเรื่องราวสนุกๆ หรืออาจเพราะ ความประทับใจ มีหลายเหตุผลที่ทำให้เราแบ่งปัน มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้ step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
ต่อจากเมื่อวานในช่วงทัศนศึกษาค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปดูกันต่อว่าข้างในพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวข้างในเนี่ยมีอะไรน่าสนใจอีกบ้างเดี๋ยวน้องหญิงจะพาเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะกับช่วงทัศนศึกษา
ช่วงทัศนศึกษา
นะ
ค่ะแล้วถ้าสมมติว่า มีด้านข้าวแล้วเราจะแยกเป็นด้านสัตว์ไหมคะแบบเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ก็มีเหมือนกันอย่างที่บอกว่าเรื่องปุ๋ยเป็นเรื่องปรับปรุงดินก่อนใช่ไหมถ้าเรื่องพืชนี่เราก็มีตั้งแต่ว่าถ้าคุณจะปลูกพืชผักสวนครัวทำยังไงนะปลูกมะนาวให้ได้ผลนอกฤดูก็จะมีเรื่องปลูกมะนาวบนตอมะขวิด
ค่ะ
นะคะเป็นนวัตกรรมใช้ต้นตอเป็นต้นตอมะขวิดแล้วเปลี่ยนยอดเป็นมะนาวมันก็จะทำให้ต้นที่แข็งแรงแล้วก็ปลูกมะนาวก็จะจัดการให้มันออก
ค่ะ
ลูกนอกฤดูได้ยังไงก็จะเป็นองค์ความรู้
เออหนูงง <laughs> ความรู้ใหม่ค่ะ
ค่ะหรือว่าปลูกกล้วยที่เขาบอกปลูกกล้วยแล้วก็เอาหัวลงนะคะอันนี้ก็จะเป็นนวัตกรรมที่เราจะเน้นจากผู้ที่ปฏิบัติจริงแล้วก็เกิดผลก็คือเป็นชาวบ้านที่ คิดนวัตกรรมเหล่านี้จากการปฏิบัติแล้วเราก็เชิญมาถ่ายทอดที่นี่นะก็มีเรื่องตั้งแต่ข้าวใช่ไหมคะเรื่องที่บอกพืชผักแล้วไม้ผลแล้วก็เรื่องของข้าวที่จะปลูกข้าว เป็นนายนกล้ายังไงปลูกข้าวต้นเดียวยังไงนะคะอันนี้ก็จะเป็นองค์ความรู้ที่เป็นเรื่องพืชผัก
ค่ะ
ต่างๆส่วนเรื่องเลี้ยงสัตว์นี่เราก็จะมีวิทยากรมาสอนเรื่องการเลี้ยงปลาการเลี้ยงกบในนาข้าวนะก็จะมีจัดเป็นหลักสูตรให้มาเรียนได้นะแล้วก็ถ้าเป็นหลักสูตรเรื่องอาชีพที่จะไปทำอาชีพ
ค่ะ
ได้นะคะก็เช่นเรื่องของการ เรื่องเห็ดก็มีนะการเพาะเห็ดฟางตะกร้าการเพาะเห็ด ในสวนผสมผสานยังไงนะคะแล้วก็เรื่องของการแปรรูปผลผลิตก็มีสอนในเรื่องของการทำสบู่การพึ่งตัวเองเบื้องต้นถ้าเราเป็นเกษตรกรนะคะจะทำสบู่แชมพูยาสระผม ที่เป็นใช้สมุนไพรหรือพืชผักพื้นบ้านเนี่ย ให้เป็นประโยชน์ยังไงให้ก่อให้เกิดรายได้อย่างถั่วเขียวใช่ไหมคะแค่มาบดก็เป็นสบู่ถั่วเขียวที่เป็นสครับนะคะก็
ค่ะ
สามารถที่จะใช้ประโยชน์แล้วก็ถ้าใครที่สนใจจริงๆก็มาเรียนแล้วก็ไปทำอาชีพได้เหมือนกันนะคะก็มีคนที่มาขายที่เราก็คือมาเรียนแล้วก็ไปทำผลผลิตเหล่านี้แล้วก็เอามาขายที่ตลาดนัดเศรษฐกิจพอเพียงนะคะก็คือนอกจากจัดกิจกรรมเหล่านี้แล้วเรามีกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือกิจกรรมที่เรียกว่าตลาดนัดเศรษฐกิจพอเพียงเราจะจัดทุกเสาร์อาทิตย์ต้นเดือนซึ่งในเดือนนี้ก็จะจัดในเสาร์อาทิตย์ที่7ที่8กรกฎาคมนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตลาดนัดนี้จะเป็นเราเรียกว่าเป็นตลาดนัดองค์ความรู้เศรษฐกิจพอเพียง
เนื่องในวันที่ 7-8 นี้นะคะจะมีงานกิจกรรมตลาดนัดเศรษฐกิจพอเพียงค่ะอยากจะถามว่าจุดประสงค์ในการจัดตั้งงานนี้เพื่ออะไรคะ
ค่ะในเรื่องของการจัดตลาดนัดเศรษฐกิจพอเพียงชื่อก็บอกเลยนะคะก็จะเป็นสถานที่ที่เราจัดงานเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะซึ่งเป็นแนวทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ให้เป็นแนวทางการดำเนินการชีวิตของเรานะคะ
ค่ะ
ในงานนี้นะคะเราก็จะจัดเหมือนการถ่ายทอดองค์ความรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะคือจัดเป็นหลักสูตรให้คนมาเรียนรู้
ค่ะ
ฟรีนะเพื่อที่จะนำมาไปประยุกต์ใช้นะในแต่ละ
ค่ะ
เดือนที่จัดเราก็จะมีธีมงานที่แตกต่างกันไปสำหรับวันที่7วันที่8นี้เราจะจัดงานใช้ชื่อว่ามหัศจรรย์ผักพื้นบ้านนะเพราะฉะนั้นก็จะนำเสนอเรื่องผักพื้นบ้านซึ่งเป็นผักที่ปลูกไว้กินในพื้นที่ของภาคต่างๆนะก็จะมีชาวบ้านจากภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นำผักพื้นบ้านที่ใช้บริโภคปลูกไว้ในแต่ละภาคเอามาจัดแสดงนะนอกจากมาจัดแสดงแล้วก็จะมาแปรรูปทำอาหารกันสดๆที่นี่เลยนะคะอย่างเช่นถ้าทางสกลนครก็จะมีเป็นหวายใช่ไหมคะที่เป็นผัก
ค่ะ
ที่เอาไว้กินกันก็จะมีแกงหวายทางใต้ก็จะมีใบเหมียงอะไรพวกนี้ก็จะมาทำอาหารกินกันแล้วก็ขายด้วยนะคะนอกจากนี้ก็เอาต้นพันธุ์ต่างๆมาจัดจำหน่ายถ้าใครอยากได้พันธุ์ไม้พื้นบ้านที่จะไปปลูก เอาไว้กินในบ้านก็มาหาซื้อได้นะนอกจากที่จัดแสดงในแต่ละครั้งแล้วในแต่ละเรื่องก็จะต่างกันไปนะก็โดยหลักก็จะมีเรื่องของอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้อย่างตอนนี้เป็นเรื่องผักพื้นบ้านก็จะมีเรื่องของการเก็บเมล็ดพันธุ์ผักพื้นบ้านยังไงหรือว่าทิศทางแนวทางในการปลูกผักพื้นบ้าน
ค่ะ
เป็นเชิงพาณิชย์ยังไงนะไว้ขายแล้วก็มีเรื่องของการปลูกไผ่มีเรื่องของ
ค่ะ
การทำเกษตรอื่นๆด้วยก็เปิดหลักสูตร อบรมฟรีนะคะซึ่งถ้าใครสนใจก็สามารถสมัครเข้ามาอบรมได้นะคะนอกจากที่อบรมแล้วนะคะพี่น้องที่มาขายพวกพืชผักพื้นบ้านแล้วก็จะเอาผลิตภัณฑ์อย่างอื่นตัวเองมาขายด้วยนะคะนอกจากนั้นก็จะมีร้านค้าประมาณกว่า100 ร้านที่มาขายสินค้าคุณภาพนะก็จะมีพวกข้าวผัก ปลาอาหารต่างๆนะแล้วก็ผลผลิตที่แปรรูปมาขายกันด้วยนะก็จะมีร้านค้ามาขายมีอาหารมาขาย
ค่ะ
มีสินค้าต่างๆมาขายในขณะเดียวกันใครสนใจความรู้ก็เข้าอบรมใครสนใจที่จะดูกิจกรรมต่างๆของพี่น้องที่เอาผลผลิตผลิตภัณฑ์มาขายก็จะมีการจัดแสดงถ่ายทอดองค์ความรู้ด้วย
นะฮะนี่ครับสบู่ถ่านที่นักเรียนก็เอาไปลองทำครับ นี่ฮะ ครับที่ทำสบู่ถ่านต้องถ่านไม้ไผ่อย่างเงี้ยแต่ไม้ที่อายุ3 ปีขึ้นไปจะมีคุณภาพดีมาก นะครับ ครับที่ศูนย์เราตอนนี้กำลังรณรงค์ว่า คนที่ปลูกไผ่ขายหน่อไผ่หวานไผ่เลี้ยงไผ่กิมซุงไผ่ตรงนะฮะตรงลืมแรงหรือว่าพวกเขียวเขาสมิงนะฮะอันนี้ไผ่กิมซุงครับ มีไผ่กิมซุงไผ่ตรงตัวนี้ไผ่ตรงฮะนี่ สีสุกก็ได้ใครมีเตาเผาจะเป็นเตาดินเตา อะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ประสบความสำเร็จในการเผาโทรมาถาม นะ ไม่จำเป็นต้องซื้อเตาผมนะฮะ สร้างเตาเองก็ได้หรือซื้อจากที่อื่นก็ได้นะฮะถ้าทำไม่ได้แล้วติดต่อมานะฮะติดต่อมาที่เรา นะครับก็จะบอกหมดนะครับ ทุกไผ่เราสามารถบริโภคได้ งานวิจัยของด็อกเตอร์ต่างๆเขาจึงไว้วางใจถ่านไม้ไผ่
โอ้โห ข้างในพิพิธภัณฑ์เนี่ยกว้างใหญ่แล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมีมาให้ได้ชมกันต่อค่ะ และสำหรับช่วงนี้ค่ะทางรายการก็มีกิจกรรมดีๆมาบอกต่อกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับน้องๆที่สนใจนะคะ อยากจะสัมผัสกับอาชีพที่ชอบด้วยตัวเองเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรทางด้านล่างนี้ค่ะ หรือจะเป็นทาง Facebook ของรายการห้องแนะแนวก็ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะว่ามีกิจกรรมดีๆอีกมากมาย รอให้น้องๆค้นพบอยู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงที่ 4 ของรายการค่ะ
ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ 0811372303 หรือ www.facebook.com/ห้องแนะแนว.tv ครับ
ใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
เรียนรู้ในห้องแคบ
หรือในโลกกว้าง
เก่งที่สุด
หรือช่วยชีวิตมากที่สุด
ตามกระแสโลก
หรือสร้างตัวตนบนเวทีโลก
ได้รับมากที่สุด
หรือให้มากที่สุด
คิดเหมือนคนอื่น หรือคิดเพื่อคนอื่น
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
กลับเข้ามาสู่รายการห้องแนะแนวค่ะ กับช่วงพบที่ปรึกษาค่ะ ซึ่งในช่วงนี้ค่ะน้องๆ สามารถส่งคำถามกันเข้ามาได้ที่ Facebook ของรายการห้องแนะแนวค่ะ หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ bnetthailand.com ก็ได้ค่ะ โดยจะมีพี่ปิ๊กดรอาทวิทย์อุไรรัตน์เป็นผู้ตอบข้อสงสัยให้กับน้องๆ เกี่ยวกับเรื่องการเรียนค่ะ และวันนี้นะคะจะมีคำถามอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงพบที่ปรึกษา
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งก็จะมาตอบคำถามในช่วงเวลาที่เรียกว่าพบที่ปรึกษานะครับสำหรับคำถามในวันนี้ก็คือ อยากทำงานด้านออกแบบผลิตภัณฑ์ จะต้องเลือกเรียนคณะไหนสาขาใด ครับคำตอบก็ง่าย ๆเลยครับ คณะก็อาจจะชื่อคณะศิลปกรรมก็ได้นะครับ หรืออาจจะที่รังสิตนี้เราชื่อว่าคณะศิลปะและการออกแบบ ส่วนสาขาเนี่ยก็สาขา ออกแบบผลิตภัณฑ์เลยครับ ชื่อตรงๆตัวเลยครับ ครับ วันนี้เวลาได้หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
และสำหรับคำถามประจำสัปดาห์ค่ะ คุณขจรพีรกิจ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโปรแกรมอะไร น้องๆ สามารถส่งคำตอบมาร่วมสนุกชิงของรางวัลได้ที่เบอร์โทรทางด้านล่างนี้นะคะ หรือจะเป็นทาง Facebook ของรายการห้องแนะแนวก็ได้ค่ะ และจากนั้นนะคะ ทางรายการจะส่งเสื้อสวยๆของรายการกลับไปให้คุณผู้ชมถึงบ้านเลยล่ะค่ะ และนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook ของรายการห้องแนะแนว หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ bnetthailand.com ก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะหมดเวลาของรายการห้องแนะแนวแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการได้ใหม่ได้ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาบ่าย2โมงครึ่งถึงบ่าย3โมงทางช่อง TNN 2 ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตที่เอื้อเฟื้อสถานที่และอุปกรณ์ในการถ่ายทำค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าไปชมกันต่อถึงชีวิตของคุณขจรพีรกิจ นักพัฒนาโปรแกรม Adobe หนึ่งเดียวของไทย ในช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ แล้วในช่วงที่ 2 ไปรู้จักกับบรรดาน้องๆคนเก่ง แห่งทีมสตรีวิทย์สิงห์กับการแสดงยิมนาสตาด้าในช่วงเด็กมีแนว ต่อด้วยช่วงทัศนศึกษาไปชมกันต่อกับพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติ เราไปดูกันว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง ติดตามชมได้สัปดาห์หน้าครับ